จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้บ้าง ให้ไพ่ช่วยนำทางให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่เอลินเห็นตอนนี้นะ มีความรู้สึกว่า ชาวราศีมังกรนะคะ จะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่ตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกว่า เออ ฉันก็ทำดีแล้วนะ ฉันก็พยายามรู้สึกทำดีที่สุดแล้ว จะเรื่องอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะปล่อยวางนะคะ บางครั้งมันมีเรื่องราวบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงหมุนเวียนไปเยอะมากๆเลย ให้กับคุณที่คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณอาจจะตั้งตัวไม่ทันจนคุณแบบเออช่างมันปล่อยมันไป ไม่แคร์ไม่สนเลยนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยพยายามที่จะ ประคับประคองเรื่องราวสถานการณ์ต่างๆให้มันดีนะ คุณรู้สึกว่าแบบ ช่วงเนี้ยคุณอาจจะใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ ไปกับความสุขรอบตัวของคุณไปกับอบายมุขบ้างนะคะ หรือการกินดื่มการเที่ยวแบบนี้นะ การงานนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย มีไพ่ ที่บ่งบอกว่าการงานเนี่ยสื่อสารไปในทิศทางเดียวกันกับลูกค้ากับเพื่อนร่วมงานของคุณ คุณนิ่งๆเฉยๆกับเรื่องนี้เพราะคุณค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าการงานมันค่อนข้างลงตัวแล้วคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีไพ่ที่บ่งบอกว่าการการเงินเริ่มมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะได้รับการ support นะคะ จากคนรักของคุณหรือว่า ทาง ตรงหรือทางอ้อมได้เลยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เราจะแยกกันเป็นคนโสดกับคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนอยู่แล้ว ไอรินเห็นพลังงานของคนโสดนะคะ ที่ รู้สึกว่า ตอนนี้ค่ะ มันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันค่อยเป็นค่อยไป มันมีหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องย้อนกลับมามีเหตุผลกับความรักความสัมพันธ์ รู้สึกดีนะ ทำให้ ได้รับสิ่งดีๆร่วมกันมานะคะ แต่คุณรู้สึกว่ามัน มันเติมเต็มในระดับหนึ่งแหละนะคะ แต่ว่าไม่ได้รีบร้อนเท่าไหร่นะ มาดูความรัก มาดูสิ่งที่แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีมังกรกันบ้างค่ะ ไพ่บอกว่าตอนเนี้ยสิ่งที่คุณสร้างรากฐานของตัวคุณเองที่เป็นคนมีสติมีความนิ่ง มีความหวังนะคะ ความหวังคือ เอ่อมองโลกในแง่ดี แต่ก็ไม่ได้เคร่งเครียดจนเกินไป อันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากที่คุณ ควรจะทำต่อไปนะ แต่สิ่งที่ไพ่ไม่อยากให้คุณทำค่ะ คือการที่ตัวคุณเองเนี่ย อดทนจนแบบคุณทำอะไรช้ามากๆจนแทบจะไม่ทำอะไรคือปราณีตจนเกินไปอ่ะรอแต่ให้คนอื่นเนี่ยมาทำให้ดูทำให้เห็นหรือรอสถานการณ์บางอย่างนะคะไพ่ไม่อยากให้คุณรอขนาดนั้นนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าค่ะบอกไปในทิศทางเดียวกันเลยนั่นก็คืออยากจะบอกคุณว่าคุณพร้อมแล้วนะคะจากประสบการณ์ทั้งหมดที่จะทำให้คุณเนี่ยเติบโตนะจิตใจของคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วค่ะอยากให้คุณกอดคนที่รู้จักในใจของคุณเอาไว้นะคะได้เวลาทำสิ่งที่ใช่แล้วสำหรับคุณตอนนี้คุณพร้อมแล้วกับเป้าหมายในชีวิตของคุณค่ะและองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะอยากจะบอกชาวราศีธนูว่าตอนนี้อยากให้คุณลุยเลยนะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีและออกมาจาก comfort zone ซะเพื่อเป็นการชำระความคิดลบของคุณค่ะอย่ารออย่างเดียวเป็นผู้ทำเลยนะคะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีมังกรนะคะอย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรักและก็มีสุขภาพที่ดีใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ มาดูพลังงานภาพรวมความรักของคนที่มีคนคุยมีคู่ชัดเจนกันอยู่แล้วบ้างนะคะต้องบอกว่าใครไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ข้ามไปได้เลยนะแต่ถ้าใครที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะคือมันไม่ได้ดราม่ามากนะคะต้องบอกแบบนี้มันไม่ได้อะไรมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวขนาดนั้นแต่บางคนแบบอาจจะไม่อยากฟังเรื่องไม่ดีไงเพราะว่าไอรินอ่านตามไพ่นะคะจะแบบ พยายามพูดให้มันดีที่สุดแต่ว่าถ้าไพ่มันมีไพ่แบบนี้ออกมามันเป็นการต่อสู้กันมันเป็นการไม่ยอมกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดแบบยังไงให้มันดีสุดๆนะคะคือมันมีการ ขิงก็ราข่าก็แรงอ่ะต้องบอกแบบนั้นนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของคนรักถูกไหมแล้วพอมีปัญหาทะเลาะกัน ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่มันก็จะเกิดสถานการณ์แบบนี้ค่ะนึกถึงวันเก่าๆที่รู้สึกดีด้วยกันที่เคยทำอะไรดีๆด้วยกันนะคะตอนนี้มองเห็นพลังงานของชาวราศีมังกรนะคะที่มีความ เอ่อ เป็น หัวหน้าหรือมีความบงการเขารู้สึกแบบนั้นนะหรือคุณแบบค่อนข้างนิ่งวางมาดนะคะแม้ในหัวของคุณจะรู้สึกว่าความความรักในครั้งนี้คุณรักเขามากคุณรู้สึกดีต่อเขามากๆแต่เนี่ยในใจลึกๆของคุณอ่ะมันก็เป็นห้าไม้เท้าไงคะ มันมีความไม่ยอมมันมีความแบบฉันต้องเอาชนะเรื่องนี้ฉันจะยอมเขาตลอดไม่ได้คุณเริ่มมีธงในใจแล้วอะค่ะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยอมเขามาโดยตลอดคุณรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่คุณไม่ควรจะต้องยอมตลอดขนาดนั้นนะคะ ไอรินเห็นพลังงานของเขานะ ที่ มีความสุข happy รู้สึกดี พยายามประคับประคองอยู่นะคะ แต่ตัวเขาเองก็แบบลึกๆอ่ะ มันเหมือนใส่ใจคุณน้อยลงนะคะ แคร์คุณน้อยลงนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้นะคะ เขามองชาวราศีมังกรว่าตัวคุณก็ดูแบบเหมือนกำลังรอจังหวะเวลาบางอย่างอยู่ แคร์เขาน้อยลงหรือว่าตัวชาวราศีมังกรมีคนอื่นหรือเปล่านะคะ และคุณมองคนรักของคุณว่าเออเขาก็ดูมีเหตุผลดีนะ เขาก็ดู ไม่ได้จะเหวี่ยงคุณมากนะคะ แต่เพียงแค่เขาก็นิ่งจนเกินไป พูดอะไรก็ เถียงแบบมีเหตุผลน่ะ ชาวราศีมังกรก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะ และสิ่งที่ชาวราศีมังกรจะทำต่อไปค่ะ คือสี่เหรียญนะคะ คือคุณจะไม่พูดหรอกว่าคุณโกรธ คุณงอน หรือคุณไม่พอใจเขาตรงไหนนะคะ แต่คุณก็จะไม่ได้โวยวายมากนะ ในอนาคตที่ไอรินเห็นนะคะ สิ่งที่คนรักของชาวราศีมังกรจะทำต่อไปค่ะ ไอรินเห็นพลังงานที่เขาจะรู้สึกว่าเออเขาก็อยากได้โอกาส เขาอยากได้เวลา หรือเขาต้องการให้คุณทั้งสองคนปรับความเข้าใจเข้าหากัน มันถึงเวลาแล้วที่เราสองคนเนี่ยจะต้องวางอีโก้ด้วยกัน เขาอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีนะคะ เป็นพลังงานของเขาที่มันดีมากๆเลยนะ มาดูสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกแนะนำชาวราศีมังกรกันบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ อะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยเถอะ เพราะเขาคือคนรักของคุณ เขาไม่ใช่คู่แข่งของคุณค่ะ อดทนกับคนรักให้มาก อดทนกับสถานการณ์ให้มาก ช่วงนี้อย่าหัวร้อนเยอะนะคะ อย่าเอาปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหาครอบครัวที่คุณมีเนี่ยมาลงกับเขานะคะ เพราะว่าไอรินมีความรู้สึกว่าบางครั้งคุณอาจจะมีมาตรฐานสูงก็เป็นไปได้ หรือไปเห็นคนอื่นที่มีความรักดีๆ ที่แบบเออแฟนฉันไม่เห็นทำแบบนี้ให้ฉันเลย ก็อาจจะงอนเขาก็อาจจะโกรธเขาไม่พอใจเขาได้ คือแผ่นไพ่เหมือนมองไปในทิศทางว่าชาวราศีมังกรอย่าเอาแต่ใจมาก หรือว่าอย่าโกรธเขา อย่าทำอะไรที่ คุณรู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนเอาแต่ใจมากจนเกินไปนะ และแผ่นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ อยากจะบอกคุณว่าให้คุณรักษาทัศนคติที่ดีๆ คิดบวกนะคะ เอาไว้เยอะๆเลย กฎแรงดึงดูดจะเร่งก่อตัวสร้างความปรารถนาให้กับคุณค่ะ นี่คือการเร่งความฝันนะคะ รักษาความล่าเริงมั่นใจ อาจจะต้องใช้เวลานานแต่ในไม่ช้า คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าความฝันใกล้จะเข้ามาเป็นจริงทุกทีแล้วค่ะ และองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ อยากจะบอกชาวราศีมังกรว่า อยากให้คุณลดอีโก้ ลดความเป็นตัวตนของคุณนะคะยอมรับการช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้างนะ และนี่คือพลังงานดีๆของชาวราศีมังกรนะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดติดตามช่อง Aileen Third Eye ให้ด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลยนะ และอย่าลืมบอกด้วยนะคะว่าแม่นหรือไม่แม่นยังไงนะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทั้งการงานการเงินความรัก และก็มีสุขภาพที่ดี และอย่าลืมส่งไปให้เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณรัก ถ้าเขาเกิดในราศีมังกรนะคะ สวัสดีค่ะ